สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจ๊จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องอ่าการหางานทำใน ยู เค เนาะเจ๊ก็มาอยู่ปีนี้อยู่นี่ปีกว่าแล้วก็เริ่มจะหาทำงานทำงานเพราะว่าภาษาอังกฤษเราก็ได้ระดับหนึ่ง ก็ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนก็สามีสอนที่บ้าน เอ่อเจ๊อยากจะแชร์ประสบการณ์เรื่องการหางานทำไม่ยากนะคะ ถ้าใครๆอยากมาทำงานที่อังกฤษ เอ่อ จะได้เรียนอตอนแรกว่าจะทำงานเกี่ยวกับ healthcare ก็คือดูแลผู้ป่วย ดูแลเด็กหรือว่าดูแลคนแก่อะไรประมาณนี้เกี่ยวกับ healthcare จนเจี๊ยบสอบผ่านหมดเลยเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับ ไฟล์เกี่ยวกับ healthcare certificate หรือว่า เรื่องระบบเหมือน เหมือนที่เขา บ้านดูแลคนป่วยหรือผู้สูงอายุผู้พิการทั่วไปอะค่ะ ที่อยู่ในเกณฑ์เนี่ยจะสอบผ่านหมดแล้ว ทีนี้ คุณสามีก็เลยมาดีไซน์ว่า ถ้าทำงานตรงนั้นเนี่ย มันจะหนักไปไหมอะไรเงี้ย เราอาจจะไปเจอ คนป่วยที่แบบ ไม่ค่อยสุขภาพจิตไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเราเราอ่านจาก ข้อมูลที่เราเรียน มาจนจบเนี่ย เรารู้ว่าคนป่วยจะมีทั้งท่าน จิต มีจิตด้วยมี คนไข้หลาย ๆ แบบที่เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปอ่ะ สามีก็เลยมีความเป็นห่วง ก็เลย ทั้งๆที่เราก็สอบผ่านหมดแล้ว แค่รอยื่นใบสมัครงานเท่านั้นเอง ทีนี้เราก็เลยเปลี่ยน way เจ้าก็เลยไป search search หางานจำไว้นะเพื่อนงานงานที่ถ้าเราไม่เกี่ยงงานไม่ไม่ยากจน เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยงานหาง่าย ถ้าเราไม่เกี่ยง อย่างทำความสะอาดเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งก็สิบกว่าปอนด์นะ สิบกว่าปอนด์ก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ อย่างเจี๊ยบทำงาน ทีนี้เจี๊ยบก็เลยได้ไปงาน ไปดูในเว็บไซต์ ก็เลยได้งาน เกี่ยวกับโรงอาหาร ซึ่งเขาให้จ่ายค่าแรงขั้นต่ำ อยู่แล้วประมาณ สิบปอนด์หกสิบหกเซนต์มันก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้คุณสามีแบบ ดีใจมาก คือว่ามันเป็นงานที่เราทำพาร์ทไทม์ยังไม่เต็มเต็ม time อีกอย่างหนึ่งเราจะได้เรียนรู้ต่อยอดไปด้วย ที่นี่คุณจะจบอะไรมาก็ช่าง แต่ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์เขาก็ไม่ไม่ค่อยจะยอมรับคุณเท่าไหร่ ที่สำคัญงานที่นี่ ก็ต้องมีประสบการณ์ส่วนมากเขาจะเอาคนมีประสบการณ์เจ๊ก็มีพื้นฐานอยู่แล้วไงเพราะเราจบคหกรรมตอนที่เรามาเริ่มต้นที่ ยู เค ใหม่ๆอย่างเงี้ย เอ่อเจ๊ก็ไปเรียนอยู่กับ everyday everyone everyday ที่ ที่ใกล้ๆบ้าน เราก็มีใบ certificate อยู่แล้ว ฉะนั้นฝากถึงเพื่อนๆ คนไทยน้องๆ คนไทย ลูกๆหลานๆคนไทยที่อยู่ทางเมืองไทย ถ้ามีโอกาส อย่าใช้ อย่าปล่อยเวลาทิ้ง ให้ไปเรียนนวด ไปเรียนทำอาหารเรียนอะไรก็ได้ที่ไม่มีใบสามารถใบ certificate เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อเอามาต่อยอดที่นี่ได้ มันมันมันได้จริง ๆ ทีนี้เจ้าก็เลยจะเริ่มงาน ก็ตื่นเต้นนิดนึง จะเริ่มทำงาน เจ้านายเนี่ยเป็นบริษัทอังกฤษโดยตรง คุณสามีดีใจมาก เพราะว่าคุณสามีเป็นคนที่ค่อนข้างจะชาตินิยม เขาเป็นคนอังกฤษ original อังกฤษ ทีนี้ คุณย่าก็ดีใจ เพราะว่าได้ทำงานเกี่ยวมันเป็นตึกของหน่วยงานราชการ ซึ่งค่อนข้างจะมั่นคงนิดนึง เพราะว่าตอนที่เขามีโควิด ตอนนั้นเห็นบอสบอกว่าร้านเขาก็ไม่ได้เปิดไม่ได้ไม่ได้เปิด แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดกิจการ เพราะว่ารัฐบาลอุ้มไว้อ่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง อย่าง health healthcare การดูแลผู้ป่วยอย่างเงี้ยอ่าเราเราเคยดูคุณดูแลคุณตาคุณยายที่บ้านอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวว่ามันจะลำบากฉะนั้นงานง่ายหาที่สุดคืองานนวด อย่าไปอย่าไปเกี่ยงว่างานนวดนี่ดำนวดขาว แต่ถ้าเรามีอ่าเขาเรียกว่าความรู้สามารถนวดได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เราสามารถรับงานพาร์ทไทม์ได้ งานแบบอยู่นี่ถ้าไม่ขี้เกียจเพื่อนเจี๊ยบที่เนี่ยที่แนะนำงานตรงนี้ให้อ่ะเขาเลิกจากงานที่ทำประจำเนี่ยเขาก็ไปนวดแบบนวดไทยอะค่ะเพราะว่านวดไทยอ่าทำงานต่ออ่าสองสามชั่วโมง หรือไม่ก็ไปทำความสะอาดโรงแรมอ่าเก็บผ้าอย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งสิบสองสิบสามปอนด์อย่างเงี้ยคิดเป็นเงินไทยก็หลายบาทก็ได้ค่ากับข้าว เออเจ๊ก็ว่ามันมันก็ดีถ้าเรามาถึงที่นี่แล้ว ถ้าเราไม่แบบอีเกิลสูง เราก็ทำงานได้ทุกอย่าง แล้วก็ทุกอย่างมันคิดเป็นเงินไทยมันก็ค่อนข้างจะอ่าหลายตังค์อยู่ ฉะนั้นอยากให้แชร์ประสบการณ์เรื่องการหางานไม่ยากค่ะ เช็คไปในเว็บไซต์ I need ง่ายๆเลย เพราะว่ามีเพื่อนแชร์มาจะขอบคุณมากๆ คนที่แชร์มาให้ แล้วก็คนไทยใน ยู เค อย่างเงี้ยเขาก็จะมีคนที่นิสัยดีเยอะแยะที่คนไทยด้วยกันไม่ทิ้งกันอย่างเงี้ยเขาก็จะแชร์งานอะไรมาให้เรา เราก็ต้องศึกษาข้อมูล เพราะว่าบางทีก็มีมิจฉามิจฉาชีพแฝงมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่าดูให้ดีๆ แต่อยู่ในเว็บไซต์ I need เนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีงานทำจริงๆ ไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะทำได้ทุกงาน แล้วก็อย่าคิดว่าอย่าเกี่ยงว่าอ๋องานแบบนี้อ่ายังใครใครก็ทำได้อะไรเงี้ยเออดูถูกเงี้ยอย่าไปดูถูกเพราะจะผ่านชีวิตที่หรูหรามาก่อนจะรู้ว่าเอ่ออะไรใช้ชีวิตเป็นแล้วอะตอนนี้ก็ ได้งานทำแบบฟลุกๆ แล้วก็ดูท่าทางเจ้านายก็ค่อนข้างจะดีด้วย เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดกับอาจจะเพราะบุญกุศลที่เราสร้างมาด้วย แล้วก็นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ อย่าขี้เกียจนะคะ สิ่งสำคัญอย่าลืมต่อยอดเรื่องภาษาอังกฤษของเรา แล้วก็อย่าเกี่ยงงาน ถ้ามีโอกาสมาอังกฤษมาเถอะค่ะ มาอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็คุณจะหางานได้แบบเยอะแยะเลย งานที่เป็นเงินเป็นทองสามารถส่งเสียเลี้ยงดูคนทางบ้าน อืม นั่นแหละคือสิ่งที่จะประสบการณ์สวัสดีก็ลากันที่ Barking Park เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ